สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องจอมมี่รีวิวแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครก็ตามที่กำลังตามหารถอเนกประสงค์ทุกคนเป็นรถสไตล์ SUV ที่สำคัญนะครับเป็นรถที่ราคาถูกผ่อนสบายนะครับทุกคนวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า MG GS 2.0 Turbo X ปี 2016 ไมล์เพียงแค่ 57,000 กิโล โอเคครับทุกคนก็ก่อนจะมารับชมในส่วนของตัวออปชั่นรถของเจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับทุกคนซึ่งใครนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพียงแค่คุณแคปหน้าจอมาเนาะว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ฟรีไปเลยนะครับค่าจัดโอนนะครับมูลค่าถึง 20,000 บาทนะครับอันนี้แถมให้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับ 10 คนแรกนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของตัวออปชั่นรถของเจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้ของเรากันบ้างครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะทุกคน อันนี้นะครับคือลักษณะดีไซน์ภายนอกของเขานะครับสำหรับเจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้ของเราทุกคนเป็นรถสไตล์ SUV อเนกประสงค์ทุกคนเบาะ 2 แถวนะครับอันนี้นะครับและส่วนของตัวดีไซน์ภายนอกทุกคนอันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลเนาะและส่วนของตัวลักษณะด้านหน้านะครับตัวไฟหน้านะครับอันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับตกแต่งด้วยนะครับคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้นะทุกคนมีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าสี piano black ตัดกับลวดลายสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยเนาะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับสวยงามมากเนาะสำหรับหน้าตานะครับ MG GS คันนี้นะครับลักษณะดูหน้าตาดูโฉบเฉี่ยวมากนะทุกคนน่าใช้งานนะครับ ถัดมาทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับทุกคนนี่คือลักษณะดีไซน์ล้อแม็กของเขานะครับของเจ้า MG GS คันนี้ของเรานะทุกคนลวดลายล้อแม็กสวยงามนะครับเป็นล้อแม็กสี two-tone เนาะทุกคนเป็นสีเทาดำนะครับอันนี้ขนาดของล้อแม็กก็เป็น R18 เนาะทุกคนอันนี้มาพร้อมกับตัวยางมิชลินด้วยนะครับยางใหม่ๆเลยเนาะทุกคนอันนี้น่าใช้งานจริงๆนะครับรถใหม่ๆนะครับยางใหม่ๆนะทุกคนอันนี้ ถัดขึ้นมานะครับไปส่งกับตัวกระจกพับข้างทุกคนกระจกพับข้างนะครับอันนี้ได้เป็นกระจกพับข้างสีเดียวกับตัวรถทุกคนเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยเนาะทุกคนอันนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวหน้าจับประตูทุกคนก็ยังมีระบบความ safety ความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกสบายนะทุกคนเป็นระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับทุกคนเพียงแค่เรากดปุ่มนะครับก็สามารถล็อกรถได้นะครับหรือปลดล็อกรถได้เลยเนาะซึ่งตัว MG GS ตัวนี้ทุกคนต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่านี้เป็นเครื่อง 2.0 Turbo X เนาะทุกคนอันนี้เป็นตัว Top สุดของรุ่นเลยนะครับของตัวเบนซินเนาะมีในส่วนตัว rack หลังคามาให้นะครับอันนี้ดีไซน์ด้านบนนะครับเห็นไหมดูสวยงามเนาะ เป็นรถสไตล์ SUV เบาะ 2 แถวที่ดูน่าใช้งานทุกคนและที่สำคัญนะครับราคาประหยัดเนาะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับแล้วมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เนาะนี่คือลักษณะหน้าตาด้านท้ายของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นตัว MG แบบนี้เลยเนาะซึ่งข้างหลังนะครับก็จะเป็นเขียนคำว่า GS นะครับมาและรถที่สำคัญนะครับรถคันนี้ทุกคนจะเป็นในส่วนของตัวระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเพราะคันนี้นะครับสามารถขับเคลื่อนได้ถึง 4 ล้อเนาะ All Wheel Drive นะครับอันนี้ ที่สำคัญนะครับดีไซน์ภายนอกของเขาผมบอกเลยเนาะทุกคนว่าดีไซน์สวยงามเนาะอันนี้ตกแต่งด้วยไฟทับทิมนะครับตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยเนาะและนี้ก็ครับก็ยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัยทุกคนมีมาให้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง4จุดนะครับ มีมาให้หมดเลยเนาะ ออปชั่นนะครับผมบอกเลยนะทุกคนว่าเจ้าคันนี้นะครับออปชั่นให้มาครบนะครับความปลอดภัยความ safety มีมาให้ครบนะครับดีไซน์ภายนอกตกแต่งสวยงามนะครับน่าใช้งานนะทุกคนแต่ทีนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเขากันบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเขากันบ้างนะทุกคน อันนี้คือลักษณะหน้าตาในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะครับของเจ้า MG GS คันนี้ของเรานะครับทุกคนภายในห้องเก็บสัมภาระทุกคนบอกเลยนะครับว่ากว้างนะอันนี้สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับแต่นะครับใครนะครับที่ยังมีสัมภาระเยอะพอสมควรนะทุกคนอยากเก็บสัมภาระได้เยอะกว่านี้นะครับเจ้าคันนี้นะครับก็ยังสามารถพับเบาะได้อิสระนะครับทุกคนสามารถพับเบาะได้ 60-40 นะทุกคนพับเบาะได้อิสระเลยนะครับนี่ก็เราก็สามารถพับเบาะได้เลยเนาะ พับเบาะให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เวลาพับเบาะอันนี้คือฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งนะครับ 60-40 เนาะทุกคนแบบนี้เลย ซึ่งเจ้า MG GS ตัว 2.0 Turbo X คันนี้นะทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวเก็บหมวดหมู่สัมภาระนะครับอันนี้แบ่งเป็นช่องเลยเนาะทุกคนสามารถเก็บสัมภาระได้ประมาณนี้เนาะเป็นแบ่งหมวดหมู่เลยนะครับ มีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะครับเครื่องมือแถบแม่แรงมีให้อยู่ครบเลยเนาะอันนี้มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ หมุนออกมาได้เนาะ แบบนี้นะครับในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเขานะครับมีถาดใส่ให้นะครับ การเก็บสัมภาระของทุกคนนะทุกคนบอกเลยนะครับว่าจะเป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้นเนาะมีตัวแบ่งหมวดหมู่สัมภาระมาให้แบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวในส่วนของตัวออปชันภายในตัวรถนะครับของเจ้า MG GS คันนี้นะทุกคนพร้อมกับดีไซน์ภายในตัวรถนะครับออปชันของเขานะครับมีอะไรกันบ้างทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้ของเราแล้วนะครับทุกคนขึ้นมานะครับอันนี้คือดีไซน์ภายในตัวรถเนาะของเจ้า MG GS คันนี้นะครับรถสไตล์ SUV เบาะ2แถวนะทุกคนภายในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับอันนี้ก็คือลักษณะดีไซน์ภายในของเขาเลยเนาะทุกคนซึ่งตัวเบาะนะครับอันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับซึ่งเบาะคู่หน้าทุกคนสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง6ทิศทางนะครับอันนี้เราก็ปรับให้ทุกคนได้ดูกันเลยเนาะ ปรับได้นะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับอันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับได้หมดเลยเนาะ6ทิศทางนะครับ โอเคเลยเนาะเพื่อความสะดวกสบายของทุกคนเลยนะครับใครนะครับที่กำลังตามหารถอเนกประสงค์ทุกคนสไตล์ SUV ทุกคนที่มีออปชันให้ครบนะครับและเป็นรถปีใหม่ในราคาประหยัดนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะทุกคนน่าใช้งานจริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของตัวออปชันรถของเจ้า MG GS คันนี้กันบ้างทุกคนว่าจะมีอะไรกันบ้างนะทุกคนเริ่มต้นนะครับจากการสตาร์ทรถนะอันนี้นะครับได้เป็นระบบ Push Start นะครับเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มทุกคนสามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับแบบนี้นะทุกคน น อันนี้ก็คือดีไซน์ภายในตัวรถเลยเนาะเวลาสตาร์ทรถนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยงามเนาะซึ่งรถคันนี้นะครับเลขไมล์ทุกคนเลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง 57,285 กิโลทุกคนเลขไมล์น้อยมากนะครับน่าใช้งานนะทุกคนเห็นไหมไมล์น้อยนะครับอันนี้ไมล์แท้เลยนะครับรับประกันนะระบุลงในสัญญาเลยทุกคนไมล์57,000 นะครับ ถัดมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากตัวระบบปรับอากาศกันก่อนเลยเนาะอันนี้คือแผงควบคุมนะครับหน้าจอระบบปรับอากาศเนาะทุกคนอันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาฟังก์ชันของเขาเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบปรับอากาศปรับได้อัตโนมัตินะทุกคนอันนี้นะครับสามารถ auto ได้นะทุกคนก็ยังมีตัวจอแสดงผลดิจิตอลมาให้นะครับก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะเวลาเราปรับนะครับอุณหภูมินะเห็นไหม สามารถเร่งพัดลมลมแอร์ได้เนาะทุกคนหรือใครนะครับอยากกด auto ก็สามารถกดได้เนาะแบบนี้เลยนะครับ ถัดขึ้นมาทุกคนในส่วนของตัวหน้าจอมัลติมีเดียนะครับอันนี้ก็คือหน้าจอ touch screen ของเขานะทุกคนซึ่งอันนี้นะครับเป็นหน้าจอที่สามารถ touch screen ได้เนาะและรองรับนะครับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับกับ Android Auto อันนี้รองรับเนาะ เดี๋ยว Store ให้เห็นไหม และรถคันนี้นะครับก็ยังสามารถเชื่อมต่อนะครับระบบนำทาง Navigation นะมีมาให้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวระบบที่ผมบอกเลยเนาะเพื่อว่าเพิ่มความสะดวกสบายนะครับเวลาใครที่เดินทางไกลนะทุกคนแล้วเราไม่รู้นะครับว่าที่ไหนนะครับเป็นยังไงเนาะเรามีระบบ Navigator มาให้นะครับทุกคนก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เนาะ เห็นไหมโอเคเลยนะครับในส่วนของตัวระบบนำทาง Navigator นะครับทุกคน อันนี้ก็ยังรองรับในส่วนตัว AM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยเนาะอันนี้นะครับโอเคเลย ถัดมานะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยทุกคนพวงมาลัยนะครับอันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับทุกคนพวงมาลัยเนาะทุกคนสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเนาะเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับมีปุ่มวางสายรับสายมีมาให้นะทุกคนซึ่งในส่วนของตัวพวงมาลัยทุกคนยังมีในส่วนของตัวเร่งความเร็วทุกคนเป็นระบบ paddle shift นะครับจากตัวเกียร์เนาะทุกคนอันนี้ก็ติดตั้งมาให้ตรงหลังพวงมาลัยเลยเนาะใครที่ชอบการขับขี่แบบรวดเร็วนะครับก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เนาะทุกคนจากตรงหลังพวงมาลัยแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้โอเคเลยเนาะน่าใช้งานนะครับสำหรับเจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้ของเรานะครับทุกคนน่าใช้งานจริงๆเนาะซึ่งในส่วนของตัวไฟนะทุกคนอันนี้สไตล์ออกรถยุโรปนะทุกคนตัวไฟจะอยู่ในฝั่งซ้ายเนาะและส่วนของตัวหน้าปัดนะครับจะอยู่ในตัวที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ในส่วนด้านขวาเนาะทุกคนเขาแบ่งเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวรถ MG GS เนาะทุกคนถัดมาทุกคนในส่วนของตัวเกียร์นะครับอันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาเกียร์ของเจ้า MG GS คันนี้ของเราทุกคนจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคนอันนี้นะครับลักษณะหน้าตาเกียร์ก็เข้าเกียร์เป็นประมาณนี้เนาะก็รองรับนะครับในโหมดของ Sequential Shift Mode นะครับทุกคนซึ่งเวลาเราเข้าโหมด Sequential Shift Mode ทุกคนลองมาดูในส่วนของตัวหน้าปัดไมล์นะครับทุกคนเห็นไหมจะเป็นดีไซน์สีแดงแบบนี้ทุกคนดู sport mode มากยิ่งขึ้นนะทุกคน ให้ความสปอร์ตนะครับเร้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะขับขี่แบบว่าสปอร์ตมากขึ้นเนาะเห็นไหม เข้ามาแล้วโอ้โหรู้สึกว่าโฉบเฉี่ยวมากทุกคนดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยเนาะสำหรับเจ้า MG GS คันนี้ของเรานะครับทุกคน นี่ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดมีมาให้แบบนี้เลยเนาะทุกคน ซึ่งเป็นความสะดวกสบายให้กับคนที่ขับขี่ใหม่ๆ อย่างมากเลยเนาะอันนี้นะครับมีมาให้เลยเนาะ ถัดมาทุกคนในส่วนของตัวเบรกมือนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาเนาะตัวเบรกมือนะครับอันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะทุกคนก็ดันขึ้นมานะครับก็ใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าของเขาเลยเนาะไม่ใช่เป็นเบรกมือแบบปกตินะครับ โอเคเลยเนาะรถคันนี้นะครับออปชั่นให้มาจัดเต็มเนาะที่สำคัญนะครับยังมีในส่วนของตัวขับเคลื่อน4ล้อทุกคนกดปุ่มลงไปนะครับ ก็สามารถขับ4 wheel ได้เลยเนาะอันนี้นะครับมีมาให้นะครับ มาพร้อมกับตัวออโต้โฮนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวการเลื่อนไถลมีมาให้นะครับเป็นระบบ safety ความปลอดภัยมีมาให้ครบเลยเนาะสำหรับเจ้า MG GS คันนี้ทุกคนไฮไลท์ของเจ้า MG GS คันนี้ทุกคนรถคันนี้นะครับยังมีในส่วนของตัว Sunroof มีมาให้นะครับทุกคน โอเคทุกคนในส่วนของตัวไฮไลท์ของเจ้า MG GS ตัว 2.0 Turbo X คันนี้ทุกคน มีในส่วนของตัว Sunroof มีมาให้นะครับทุกคนรถคันนี้นะครับมีส่วนของตัวซันรูฟมาให้เนาะเปิดปิดได้นะครับ ปกติเลยเนาะเห็นไหมนี่ก็เปิดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ ใครนะครับที่คิดว่าจะเอารถอเนกประสงค์สไตล์ SUV คันนี้ทุกคนออกจากต่างจังหวัดนะครับทุกคนก็อย่าขับขี่ออกไปเนาะทุกคนก็มีส่วนของตัวการรับลมชมวิวนะครับตัวนี้มีมาให้เนาะซันรูฟมีมาให้นะครับทำให้เรารับชมบรรยากาศได้มากยิ่งขึ้นเนาะนี่แต่ก็ต้องระวังฝนตกกันด้วยนะทุกคนระวังน้ำเข้านะครับในส่วนของตัวซันรูฟนะครับ แบบนี้เลยเนาะ อ่ะแล้วทีนี้นะครับผมพาไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างครับของเจ้า MG GS คันนี้ทุกคนว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็ขึ้นมาดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า MG GS รถสไตล์ SUV ทุกคน ตัวนี้เป็นตัวเบาะ2แถวนะครับก็รองรับไปถึง 5 ที่นั่งนะครับอันนี้เนาะก็นี้คือในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเขานะครับภายในก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำเป็นตัวเบาะหนังนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับมีในส่วนของตัวออปชั่นรถทุกคนเป็นตัวระบบปรับอากาศนะครับด้านหลังมีมาให้นะครับนี่แบบนี้นะครับก็ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆสีเงินๆแบบนี้นะทุกคนดีไซน์ดูโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้า MG GS คันนี้ทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับสำหรับใครทุกคนที่คิดว่ามันนั่งหลังค่อมนะทุกคนก็สามารถปรับลงไปได้เนาะแบบนี้นะครับก็ปรับลงไปได้นะเห็นไหมระดับหนึ่งนะครับทำให้เรานะครับนั่งสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะทุกคนสามารถยืดขาได้สบายเลยเนาะภายในกว้างเลยนะครับ มีในส่วนของตัวที่พักแขนนะครับเพราะที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้เนาะทุกคนแบบนี้เลย โอเคเลยเนาะสำหรับดีไซน์เจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้ของเราทุกคนรถสไตล์ SUV เบาะ2แถวคันนี้ของเรานะครับ นี่ น่าใช้งานจริงๆเนาะสำหรับใครที่กำลังตามหารถสไตล์ SUV แบบนี้นะทุกคนน่าใช้งานจริงๆนะครับแต่ทีนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขากันบ้างทุกคนไปดูในส่วนของตัวดีไซน์ห้องเครื่องของเขาเนาะว่าลักษณะหน้าตาดีไซน์ห้องเครื่องเป็นแบบไหนทุกคนพร้อมกับสรุปราคารถคันนี้ทุกคนบอกเลยนะครับว่าน่าใช้งานราคาถูกอย่างแน่นอนทุกคนเราตามไปดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาในส่วนของตัวห้องเครื่องเนาะของเจ้า MG GS 2.0 Turbo X คันนี้ของเรานะครับทุกคน อันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเขาเลยเนาะเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ 2,000 ซีซีเบนซินนะครับทุกคน อันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเขาเลยเนาะ มีในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับ มีมาให้ทุกคนบอกเลยนะครับว่าขับขี่ได้รวดเร็วทันใจอย่างแน่นอนนะทุกคนซึ่งรถคันนี้นะครับทางเต็นท์เราราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์รับประกันให้เลยนะทุกคนว่าไม่มีการชนหนักนะครับ การจมน้ำไมล์แท้ 100%นะครับนี่เรารับประกันให้เลยนะครับ ระบุลงในสัญญาซื้อขายเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ดูได้เลยเนาะตัวน้องไม่มีการแกะการถอดนะครับเป็นอาร์คเดิมๆนะครับรูกลมคมกริบทุกรูนะทุกคนสติกเกอร์ตามมอกมีให้อยู่ครบนะครับนี่ โอเคเลยเนาะฝากระโปรงก็ดูดีนะครับทุกคน อันนี้รถปี 2016 นะเนี่ยทุกคนดูรถยังสภาพใหม่ๆเลยนะครับน่าใช้งานจริงๆเนาะสำหรับใครนะครับกำลังตามหารถสไตล์ SUV ราคาถูกอยู่ทุกคน มาดูคันนี้ทุกคนน่าใช้งานนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับรถสไตล์ SUV เบาะ2แถวกับเจ้า MG GS 2.0 Turbo X ปี 2016 All Wheel Drive คันนี้ของเรานะครับทุกคน บอกเลยนะครับทุกคนว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงทุกคนคันนี้นะครับเปิดตัวป้ายแดงหลักล้านนะครับคันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงทุกคนอยู่ที่ 1,310,000 บาททุกคนก็รถเปิดตัวป้ายแดงหลักล้านนะครับออปชั่นก็หลักล้านนะทุกคนขับเคลื่อน4ล้อด้วยเนาะและสภาพนะครับใหม่เอี่ยมไมล์เพียงแค่ 57,000 กิโลเท่านั้นนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจทุกคนเจ้า MG GS คันนี้นะครับราคารถมือสองทุกคนเรานะครับขายอยู่ที่เพียง 457,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญทุกคนก็ฝากทุกคนอีกทีนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับและโปรโมชั่นดีๆทุกคนใครที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพียงแค่คุณแคปหน้าจอมาทุกคน 10 คนแรกเท่านั้นทุกคนฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับมูลค่าถึง 20,000 บาทเราลดให้ฟรีๆเลยนะครับเพียงแค่10 คนแรกเท่านั้นนะทุกคนโอเคทุกคนในคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรก็ติดตามกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะครับกับช่องจอมมี่รีวิวรถนะครับสวัสดีครับ